พร้อมไหม จะเริ่มแล้วนะ โอเคราฟ ช่วยมาร์กหน่อย
ให้ทำไงอ่ะ
ใช่ แบบนั้นละ จัดมา
อย่างนี้เหรอเอ้าเหมือนในหนังเลย
ใช่แล้วเพื่อน
งั้นฉันชื่อราฟ เป็นกระต่ายอย่างที่คุณเห็นเลย ตาขวาของฉันบอดและ หูข้างนี้ของฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่ตอนนี้มันสั่นแบบ ใช่แล้ว มันน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ ฉันถูกโกนขนและก็ถูกสารเคมีเผาที่หลังเหมือนโดนผึ้งต่อยแต่ ไม่หนักหนาอะไรหรอกหมายถึงฉันเจ็บมากๆตอนที่หายใจหรือขยับไปมาอะไรแบบนั้นน่ะ อ๋อนั่นแหละ นั่นมันเจ็บมาก อ๋อแต่สุดท้ายแล้วฉันก็หมายถึงมันก็โอเคที่พวกเราทำเพื่อมนุษย์แหละนะพวกเขาสูงส่งกว่าพวกสัตว์อย่างเราพวกมนุษย์เคยไปท่องเที่ยวอวกาศคุณเคยเห็นกระต่ายในจรวดไหมล่ะ ฉันว่าไม่นะ ประเด็นคือฉันไม่ใช่กระต่ายอวกาศแต่เป็นตัวทดลองพ่อฉันก็เคยเป็นแม่ฉันพี่ชายฉันน้องสาวฉันลูกๆก็เคยเป็นตัวทดลองมาก่อนและพวกเขาก็จะตายในหน้าที่ เหมือนฉัน ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้มันทำให้กระต่ายอย่างเรามีความสุข มั้งนะ โอ้ ต้องไปทำงานแล้ว ฉันรู้ว่ามันดูแย่แต่ในมุมมองของฉันฉันทำหน้าที่ถ้าแค่มนุษย์คนเดียวสามารถมีภาพลวงตาของลิปสติกที่ปลอดภัยหรือโรลออนหรือ
เฮ้ราฟ เฮ้ราฟ พวกเขามาทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
พวกเขาแค่ตามฉันไปมาน่ะทำรายงานหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ขอให้เขาพาเราไปจากที่นี่ได้ไหม
ใช่
แค่ขอเขาน่ะ
ปล่อยให้เขาปล่อยเราไป
ได้โปรดราฟฉันไม่อยากตาย
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ราฟราฟ
คุณช่วยตัดช่วงนี้ออกได้ไหมอ่ะมาแล้วล่ะ
ไม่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 เดี๋ยว
จะทำอะไรเขาน่ะเฮ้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 
จะทำอะไรเขาน่ะ
อ๋ออ๋อไอ้เชี่ย
ไม่นะ
ทีนี้ก็จบแล้วล่ะฉันแค่อยากจะบอกว่า
โทษทีนะราฟแต่ว่าเราอยู่ข้างหลังนี้
โอ้โทษที
หันมาได้ไหม
ใช้ได้ยัง
โทษที
แบบนี้ใช้ได้ยัง
ได้แล้วต่อเลย
ฉันแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าที่ยังซื้อเครื่องสำอางที่ทดลองกับสัตว์เช่นอายไลเนอร์ แชมพูครีมกันแดดแทบจะทั้งหมดในห้องน้ำถ้าไม่มีพวกคุณและเมืองที่อนุญาตให้ทำการทดลองกับสัตว์ฉันคงตกงานไปอยู่ข้างถนนคือไม่ใช่ข้างถนนหรอกแต่เป็นทุ่งหญ้ามากกว่ากระต่ายแบบฉันหมายถึง กระต่ายแบบจริงๆน่ะ แต่ก็นะ เอา ดีแล้วล่ะ
ไม่ควรมีสัตว์ตัวไหนต้องมาทรมานและตายในนามของความงาม ช่วยองค์กรปกป้องสัตว์ แบนเครื่องสำอางที่ทดสอบกับสัตว์ในทั่วโลก SaveRalph